วันนี้ชวนมาทำเมนูต้มยำปลาทูนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการหั่นตะไคร้นะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราจะใช้ในการต้มปลานะครับ ผมจะใช้ตะไคร้หนึ่งต้นนะครับ อาจจะบุบก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นข่าหนึ่งแว่นนะครับ ผมหั่นเป็นสามชิ้นครับ นี้ใช้ต้มปลาทูสามตัว แล้วก็จะใช้เป็นหัวหอมนะครับสองหัว บุบพอแตกแล้วเราก็หั่นทำให้ชิ้นเล็กสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเตรียมเป็นพริกนะครับ เป็นพริกขี้หนูกับพริกจินดานะครับ เรานำมาบุบพอแตก ก็จะเป็นพริกขี้หนูเขียวนะครับ หรือจะเป็นพริกขี้หนูแดงก็ได้นะครับ แล้วก็พริกจินดา หลังจากนั้นเราก็จะหั่นปลาเป็นสองท่อนนะครับ โดยเราจะฟักท้องออกแล้วนะครับ เราจะปรุงน้ำก่อนนะครับ ก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่พริกนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมะนาว หลังจากนั้นเราจะต้มน้ำนะครับ โดยใส่เกลือ ใส่น้ำไปประมาณสักครึ่งลิตรก็ได้นะครับ ค่อนลิตร แล้วก็ใส่เป็นเครื่องต้มยำลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดครับ พอน้ำเดือดได้ที่นะครับ น้ำต้องเดือดนะครับ เราหย่อนปลาทูลงไปครับ แล้วก็อาจจะต้องเบาไฟลง เพราะว่าถ้าต้มแรงเดี๋ยวมันจะเนื้อมันจะยุ่ยนะครับ เราก็จะค่อยๆใช้ไฟอ่อน แล้วก็จะต้มไม่นานมากนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนื้อมันจะเละ ก็ต้มพอสังเกตว่ามันพอสุกเนี่ยเราก็ตักขึ้นมาดูก็จะเป็นอันใช้ได้ ก็ตักใส่ลงในถ้วยที่เราเตรียมเครื่องปรุงไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูซดร้อนๆนะครับ แล้วก็คล่องคอนะครับ กินกับข้าวสวยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้ รสชาติเข้มข้นนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เป็นกระแสตอนนี้ ผมก็จะเติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับ ก็จะออกเค็มกับเปรี้ยวนะครับ หวานเล็กน้อยครับ เราก็จะใส่เป็นเนื้อปลาทูลงไปด้านบนนะครับ ไม่งั้นมันจะเละนะครับ เลยต้องใช้วิธีการปรุงแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ